มีติดรถไว้ก็ไม่เสียหายครับสำหรับสาวกรถแต่งครับ หลายคนอาจจะงงครับ อันนี้คือสายไฟนะครับ หลายคนคงไม่เข้าใจครับ เอาไว้ทำอะไรสายไฟครับ คือ เอาไว้ลบโค้ดครับ ตอนนี้รถผม ติดโค้ดครับ ซึ่ง ทางนี้ก็ทางในป่าครับ ผู้คนสัญจรน้อยด้วย เดี๋ยว จะมาสอนเป็นวิธีลบโค้ดเลยนะครับ ขั้นตอนแรก ให้เราหาแจ็คสีแดงครับ ตัวนี้ของ 110i จะอยู่ใต้ยูบ็อกครับ แล้ว ให้ทำการ มันจะมีฝาครอบอยู่ครับ ตัวนี้สีแดง ถ้าผมถอดออกแล้ว ให้หันติ่งตัวนี้ครับ ขึ้นด้านบนครับ แล้วเอาสายไฟครับแหย่เข้า เดี๋ยวมันจะเป็นสายนี้ครับ สายสีน้ำเงินกับ สีท้ายสีเขียวนะครับเนี่ย แล้วเราเอาสายไฟแหย่เข้าไปครับ ครับ แหย่เข้าไปครับ แล้วมาเปิดสวิตช์ดูครับ รอดูไฟโค้ดตัวนี้ครับ นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 นี่คือ ตอนนี้รถผมติดโค้ดและลิ้นเร่งนะครับ ขั้นตอนการลบโค้ดครับ ให้ตัวนี้ครับ ให้เราเปิดสวิตช์ครับ แล้วก็ ดึงออกแล้วก็ยัดเข้าที่เดิมครับ ครับ เห็นไหมครับ มันจะกระพริบรัวๆครับ แล้วขั้นตอนต่อมาก็ดับสวิตช์ครับ แล้ว เราก็จะมา ถอดตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องครับ แต่ถ้าเป็นรถหม้อน้ำก็จะเป็นเซ็นเซอร์หม้อน้ำครับ มันเป็นเซ็นเซอร์ความร้อน ถอดมาครับ แล้วก็นำสายไฟอีกเส้นหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าครับ ครับ เดี๋ยวเข้าให้เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็ดึงออกภายในประมาณ10วิครับ ถ้าจำไม่ผิด ดึงออกครับ แล้วมาดูไฟหน้าไมค์มันจะกระพริบรัวๆเลยครับ ตัวนี้ครับ ง่ายครับ แล้วก็ดับสวิตช์ แล้วก็เสียบใส่ที่เดิมครับ ถอดครับ ลองสตาร์ทดูครับ น้ำมันไม่พอ แล้วเรามาเช็คอีกครับว่าตอนนี้รถหายติดโค้ดยัง ทำเหมือนเดิมครับ ให้หันติ่ง ตัวนี้ครับ หันติ่งขึ้นเหมือนเดิมครับ เสียบเข้า สายสีน้ำเงินกับสายสีเขียวเหมือนเดิมครับ แล้วมาเปิดสวิตช์ดูครับ ดูไฟโค้ดครับ ถ้าไฟขึ้นค้างแสดงว่ารถไม่ติดโค้ดแล้วครับ นี่ครับ ตัวอย่างของรถไม่ติดโค้ด เดี๋ยวผมจะมา บอกคร่าวๆครับ ถ้าเวลาเรา เสียบตรงนี้แล้วเปิดสวิตช์แล้วไฟตัวนี้กระพริบ8ครั้ง มันจะติดโค้ด เซนเซอร์เรือนลิ้นเร่งครับ แต่ถ้ากระพริบ7ครั้ง มันจะเป็น ตัวเซนเซอร์อุณหภูมิครับ ติด ตัวนี้ครับ มันจะติดโค้ดตัวนี้ครับ แต่ถ้าเป็น12ครับ 12 คือโค้ดหัวฉีด มันจะแบบกระพริบ ลากยาว2ครั้งครับ แล้วก็1 2มันจะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บนะครับ